สวัสดีครับ ก็ผมชื่อนายศุภวิชญ์ เกียรติสกุลเลิศนะครับ รหัส หก สาม หนึ่ง ศูนย์ หก แปด ศูนย์ หก เจ็ด ศูนย์ ครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายโปรแกรมในการทดลองของ Microcontroller อี เอส พี ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ก็ตัวอย่างแรกนะครับ ในการรัน Example หนึ่ง นะครับ เป็นการใช้ Microcontroller เนี่ยในการคำสั่งสำหรับการรันตัวเลข ซึ่งจะมีการสั่ง delay สำหรับการแสดงทุกๆ หนึ่ง วินาที และรันไปเรื่อยๆ เมื่อเรากด reset จะกลายเป็น ศูนย์ และ Example สอง นะครับ เป็นการใช้ Microcontroller สแกนหา Wi-Fi โดยจะกำหนดโค้ดไว้สองส่วน ส่วนแรกเนี่ยเป็นการ set up Wi-Fi ครับ เพื่อพร้อมทำงาน และส่วนที่สองเนี่ยเป็นการวนลูปโดยแสดงว่าในบริเวณนั้นมี Wi-Fi อะไรบ้าง และเมื่อเรากด reset นะครับ จะเป็นการสแกนซ้ำอีกรอบหนึ่งครับ Example สาม เป็นการใช้ Microcontroller ในคำสั่ง Control นำไปเรื่อยๆ และเมื่อเป็นเลขคู่นะครับ จะทำให้ไฟดับ แต่เมื่อเป็นเลขคี่จะทำให้ไฟสว่าง ซึ่งจะมีการ delay ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วินาทีสำหรับให้ไดโอดสว่าง และดับไป และทำแบบนี้ซ้ำไปเรื่อยๆครับ และสามารถกดปุ่ม Reset เพื่อเริ่มโปรแกรมใหม่ได้ และการรันรีเลย์เนี่ยจะเป็นการกระทำทดลองต่อจากการทดลองที่ สาม โดยใช้ตัว Microcontroller ต่อบนตัวรีเลย์เพื่อเอาไว้ควบคุมสัญญาณ on หรือ off ได้ผ่านการเขียนโปรแกรมในการทดลองด้านบน Example สี่ เป็นการทดลองเปิดปิดไฟของไดโอด โดยจะกำหนด Input ผ่านโพสต์พอร์ตศูนย์ Output ผ่านพอร์ตสอง และแล้วทำการเขียนโปรแกรมโดยให้ศูนย์ที่เป็น Output ถ้าแสดงค่าเป็น หนึ่ง แต่ถ้ากดปุ่มสีดำจะแสดงค่า ศูนย์ จากนั้นทำการต่อกับเซนเซอร์ หากได้รับแสงก็จะได้จะได้แสดงค่าเป็น ศูนย์ แต่หากไม่ได้รับแสงก็แสดงค่าเป็น หนึ่ง Example ห้า Run Wi-Fi เป็นการใช้ Microcontroller สร้างเว็บเซิร์ฟเวอร์ผ่าน Wi-Fi โดยเริ่มจากการใส่ Wi-Fi และ Password ของ Wi-Fi ซึ่งส่วนของ Setup เป็นการ Connect กับ Wi-Fi ที่เลือกไว้ จากนั้นก็เชื่อมต่อกับเว็บเซิร์ฟเวอร์และการแสดงผลของคำสั่งเขาที่ทำการโปรแกรมไว้แล้ว Example หก Run Wi-Fi เอ พี เป็นการใช้ Microcontroller สร้าง Wi-Fi Access Point ขึ้นมาเอง โดยเริ่มจากกำหนด ไอ ดี Password ของตัวมันเองก่อน จากนั้น ไอ พี Address ของตัวเอง อี เอส พี ศูนย์ หนึ่ง ว่ามี Subnet หรือ Gateway ว่าอย่างไร จากนั้นก็เตรียมเว็บเซิร์ฟเวอร์ไว้หนึ่งตัว จากนั้นก็รันคำสั่ง soft เอ พี แค่นี้ก็สามารถทำให้อุปกรณ์นั้นรับ Wi-Fi ได้ และสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi ผ่าน Microcontroller อี เอส พี ศูนย์ หนึ่ง นั่นเองครับ